แกะทานตอนร้อนๆเนี่ยเราจะได้กลิ่นใบตองในข้าวเหนียวหอมมากเลยนะคะ ร้านนี้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ด้วยค่ะ และเมนูที่จะพาทุกคนมาดูในวันนี้ก็คือ ลาบปลาดุกไก่ย่าง ซึ่งอันนี้เป็นไก่บ้านนะคะ แล้วก็ตำโคราช แล้วก็รวมถึงหมูแดดเดียวค่ะ อันนี้คือหน้าตาของตำโคราช ลาบปลาดุกนะคะ แล้วก็ไก่ย่าง ซึ่งรสชาติโดยรวมคือดีมากค่ะ จะมีแค่หมูแดดเดียวนะคะ ที่รู้สึกว่าเฉยๆค่ะ ไม่ได้โดดเด่น อันนี้คือราคาของอาหารที่ร้านเขานะ ราคาถูกมากค่ะ แล้วส่วนรสชาติอย่างที่บอกคืออร่อย ร้านนี้ชื่อไก่ย่างท่าช้าง เขาอยู่ริมถนนมิตรภาพตรงช่วงของปากช่องเลยนะคะ ถ้าใครที่แวะผ่านมาผ่านไปยังไงก็ลองไปทานดูได้ค่ะ อันนี้จ่ายเอง no spon นะคะ ใครผ่านไปแถวปากช่องหรืออยู่ในปากช่องก็ลองแวะไปทานดูแล้วกันนะคะ ร้านนี้พัชชาแนะนำเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยเม้นคำว่าน่าทานให้กำลังใจพัชชาในการพาทานของอร่อยแบบนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ